สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์ มูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาและกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ไม่มีอะไรมาก นะฮะ เนื่องจากว่าผมได้เคยบอกเคยเตือน และก็เคยพูดนะฮะมาอย่างต่อเนื่อง นะฮะตั้งหลายๆปีที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ นั่นก็คือการทะลักเข้ามาของพม่า และพม่านี่แหละฮะเป็นตัวที่จะทำให้ประเทศไทยเกิดความวุ่นวาย เนื่องจากพม่าจีนเทานะไทยเทาเขมรนะครับ อิสราเอล และอีกหลายๆประเทศ ที่เข้ามาในประเทศไทย แต่คนที่มุ่งหวังจะทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็คือเขมรกับพม่า ที่เด่นชัด ในขณะนี้นะฮะเราเองก็มัวแต่ ดำเนินการ ไม่รู้ว่าถูกช่องทางหรือเปล่า แต่ผมดูแล้วมันไม่ใช่ สิ่งที่ผมเคยเสนอไว้ 5-6 ข้อให้รัฐบาลนี้ดำเนินการอย่างไร เร่งทำอะไร นะเพื่อที่จะแก้ปัญหาก็ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น เราจะเห็นว่า หลังจากที่เรามีการปราบปรามจีนเทามากเท่าไหร่ นะฮะ พม่าได้ออกมาตบตาประกาศบอกว่าห้ามคนหนุ่มคนสาวเข้าประเทศไทย แต่ณเวลานี้เป็นอย่างไรฮะทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยมากมายก่ายกอง นะฮะ ทะลักเข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้นและเพิ่มจำนวนขึ้นทุกๆวัน และรัฐบาลไทยก็ไม่กวดขันอันเนื่องมาจากว่าพรรคบางพรรคเป็นพรรคการเมืองไทยหัวใจพม่า และการบริหารจัดการของพรรคการเมืองบางพรรคพรรคการเมืองไทยหัวใจเขมร ก็ยังมีการให้พม่าเปิดโรงเรียน สอนภาษาพม่าร้องเพลงชาติพม่า ก็ยังมีการขนต่างด้าวพม่าเข้ามาเรียนในโรงเรียนในประเทศไทย นะครับ นี่คือสิ่งที่ ประเทศไทยกำลังจะพินาศ จากการกระทำของรัฐบาล จากการกระทำของข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ ดังนั้นเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าข้าราชการนั้นไม่ได้ห่วงใยประเทศชาติบ้านเมือง และประชาชนคนไทยเลย ตรงกันข้ามครับ การที่ในแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยนะเขามีโควต้าครับแบ่งกันไปว่าในแต่ละจังหวัดนั้น <coughs> ได้โควต้าในการที่จะทำบัตรให้พม่า จังหวัดละกี่คน กี่พันกี่หมื่นคน เสร็จแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่ได้สำนึกนะในการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในการเป็นนายอำเภอในการเป็นปลัด นะไม่สำนึกในการเป็นกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยมัวแต่ไปแข่งแย่ง นะหาเงินกัน ส่วนผู้บริหารที่มาจากนักการเมืองก็มัวแต่เล่นการเมืองกันเพื่ออำนาจของตนเอง ในขณะที่ประเทศชาติบ้านเมืองกำลังจะพินาศชิบหาย นี่คือสิ่งที่น่าห่วง จนบัดนี้เนี่ยนะฮะ ผมยังไม่เห็นว่ามีหน่วยงานใดที่จะออกมาเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมพูดอยู่เสมอว่าต้องสกรีนครับ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดแล้วแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆกลุ่มต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะพม่าเขมร นะครับจีนเทาเหล่านี้ต้องกำจัดให้สิ้น อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม MOU ที่ถูกต้องตามกฎหมายตรงนั้นเนี่ยเมื่อพิสูจน์ได้ว่ามี MOU เราไม่ต้องไปยุ่งไปแตะต้องหรือไปทำลายเขา ให้เขาทำงานโดยปกติสุข อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองเป็นอย่างยิ่งนั่นคือกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ อันนี้เราต้องดูแลแก้ไขปัญหาให้กับเขา ไม่ใช่ปนเปกันแม่งไปหมด โดยการกระทำจากข้าราชการ นะฮะเอาไทยใหญ่เอากะเหรี่ยงเอามอญเอามูเซอร์เอาอะไรมาเป็นพม่าหมด มันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกผิดตั้งแต่คุณไปเปลี่ยนแปลงสัญชาติเขาละ นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับเมืองไทยกำลังล่อแหลมมากขึ้นมากขึ้นณวันนี้ผมเต่านินจาก็ยังต้องออกมาบอกออกมาพูด เพื่อที่ คนที่มีอำนาจจะได้ ตระหนักเสียบ้าง สามัญสำนึกจะได้กลับคืนมาเสียบ้าง ว่าประเทศไทยจะต้องมีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ทุกวันนี้เราลุกล้ำถูกลุกล้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่า ถ้าใครไม่เชื่อว่ามันไม่เป็นจริง ถ้าใครไม่เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ ไปดูครับ ว่า พม่ารุกล้ำเข้ามาในประเทศไทย อย่างไรบ้างทางไหน และในแต่ละวัน มีอย่างไร นะฮะเผื่อท่าน ที่เป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นนักการเมืองและเป็นข้าราชการระดับสูงมัวแต่โกงกินชาติบ้านเมืองเนี่ยหูตาจะได้สว่างซะบ้าง นะสมองจะได้โปร่งซะบ้าง ไม่อย่างนั้นโง่หรือแกล้งโง่เราไม่ทราบแต่ที่แน่ๆ คนไทยและประเทศไทย รวมทั้งพี่น้องชาติพันธุ์ กำลังถูกกระทำย่ำยีจากคนเหล่านี้ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ไปดูครับว่าพม่าขนกันมาเท่าไหร่อย่างไรไปดูครับ
กรณีล่าสุดนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่าล่องเรือมาเลยนี่แบบนี้
โอ้โห
ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ
นึกว่ามาเที่ยวกินลมชมวิวไม่ใช่
หลบหนีจะเข้ามาที่ไทยเนี่ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไหวตัวทันพันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับสภ.สังขละบุรีครับได้รับการประสานนะจากเจ้าหน้าที่ตชด.134 สังขละบุรีบอกว่าไปเจอเป็นบุคคลต่างด้าวจำนวนมากไปอยู่บนเกาะนะเป็นเกาะกลางอุทยานแห่งชาติเขาแหลมห่างจากวัดจมน้ำเนี่ยประมาณ300 เมตรคือเหมือนกับไปแอบอยู่ตรงนั้นก่อนน่ะ
ค่ะอยู่บนเกาะ
เดี๋ยวพอได้จังหวะนะจะกลับเข้ามาที่ฝั่งไทยนะหลังจากข้ามจากฝั่งเมียนมามาแล้วอ่ะ
ใช่ ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางไปพร้อมกันนะคะหลายนายเลยแล้วก็ใช้เรือหางยาวของชาวบ้านนี่แหละอย่างที่คุณผู้ชมเห็นใช้เวลาเดินทางจากท่าน้ำเจดีพุทธคยาประมาณ5นาทีนะคะแล้วก็ไปเจอชาวเมียนมาอยู่บนเกาะนะคะ
ครับ ครับ
116 คน
โอ้โหเป็นร้อยคนเลยอ่ะ
เกาะกลุ่มกันเป็นร้อยเลยค่ะเป็นชาย72หญิง44และมีผู้ติดตาม2คนนั่งกระจัดกระจายอยู่ในป่าไผ่บนเกาะเหนือน้ำประมาณ10เมตรเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอทั้งขวดน้ำดื่มกล่องอาหารจำนวนมากอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ
ใช่ฮะพอไปสอบถามครับก็เป็นชาวเมียนมานะฮะคือก็มีบางคนนะที่พูดไทยได้นะก็บอกแล้วว่ามาจากเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาเนี่ยชื่อเมืองนี้คุ้นๆนะ
ค่ะ
ช่วงนี้กำลังดังนะพญาตองซูนะก่อนจะลักลอบเข้ามาในไทยด้วยการเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติมารอรถบริเวณป่าข้างทาง
นี่มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กคุณผู้ชมเห็นเด็กไหม
เด็กมาด้วยอ่ะ ทาแป้งธนาคารมาเลย
เด็กตัวเล็กๆก็มากับแม่ด้วยนะคะแล้วก็นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยเขาก็คอตกกันหมดอ่ะ
ครับ
โดนจับได้นะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าหลังจากมารอบริเวณป่าข้างทางแล้วนะคะจะมีรถมารับก่อนจะนำมาส่งลงเรือใช้เวลาลงเรือเนี่ยประมาณ20นาทีอันนี้ตอนอยู่ในป่านะ
ครับ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอที่ป่าไผ่เนี่ยค่ะนั่งกันแบบนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
แต่ละคนก็มีกระเป๋าเป้มานะ
ใช่ค่ะก็เตรียมจะเดินทางนะคะก่อนที่คนขับเรือจะนำมาส่งบนเกาะแห่งนี้มานั่งรอในป่าแห่งนี้แหละค่ะเพื่อรอการเดินทางต่อโดยพบว่าชาวเมียนมาทั้ง116คนไม่ได้เดินทางมาพร้อมกันนะคะ
ทยอยมานะบางคนก็มาอยู่บนเกาะแห่งนี้2
ใช่
วันบ้างบางคนก็3 วันบ้างเหมือนมาพักคอยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ค่อยๆทยอยมาที่ประเทศไทยนะคือบางคนเนี่ยเพิ่งจะเดินทางมาเมื่อคืนนี้เลยนะแล้วทุกคนจะได้รับอาหารวันละ1มื้อแค่นั้นพร้อมกับน้ำดื่ม
ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ต้องรอนายหน้ามารับตัวต่อนะคะโดยผู้นำพาค่ะจะใช้เชือกฟางผูกที่แขนของแรงงานทุกคนเพื่อเป็นการคัดแยกปลายทางว่าใครจะไปที่ไหน นนทบุรีก็อาจจะเป็นเชือกฟางสีหนึ่งสมุทรปราการอีกสีหนึ่งนะคะยังมีปลายทางที่กทมสมุทรสาครแล้วก็ประเทศมาเลเซียด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่พบว่าเป็นแรงงานที่เป็นเพศชายอายุตั้งแต่ 19 ถึง 35 ปีและส่วนใหญ่เดินทางมา
อืม ครับ
เนื่องจากครอบครัวของเขากลัวว่าลูกตัวเองเนี่ยจะไปตกระกำลำบากเพราะอะไรคะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเมียนมาเขามีนโยบายเกณฑ์ทหารค่ะ
อืม
ก็คือบังคับนะคะชายที่มีอายุ
ครับ
18 ถึง 35 ปีไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ชายแต่ผู้หญิงด้วย
ครับ
18 ถึง 27 ปีต้องรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารเป็นเวลา 2 ปี
อ๋อก็เลยหนีมาไทยนี่แหละ
เป็นไฟบังคับเลยทุกคนต้องไปเป็นทหารนะคะ
เออ ครับแล้วดูช่วงเวลาเนี่ยช่วงอายุใช่ไหม19ถึง35เนี่ยที่หนีกันมาก็คืออยู่ในช่วงที่เขาจะเอาไปเป็นทหารเลย
และ ใช่นะคะโดยเดินทางเข้ามาต้องเสียเงินให้ค่าในหน้าชาวเมียนมาเนี่ยนะ
เออ ครับ
คนละประมาณ 18,000 บาทถึง 20,000 บาทค่ะ
อืม
นายหน้าอยู่ที่พญาตองซู
ครับ
รับเงินแล้วก็ส่งมานะคะ
ฮะส่วนแรงงานที่แอบหลบหนีเข้ามาแบบนี้นี่ก็โดนแจ้งข้อหาไปนะฮะเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.สังขละบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ
สรุปชาวเมียนมาเข้ามา2วันเกือบ300คนนะฮะตอนนี้เนี่ยในห้องขังของโรงพักเนี่ยบอกโอ้โห
ไม่พออ่ะ
ไม่พอดูสิฮะนั่งกันที่ลานด้านหน้าปกติลานกว้างนะ
ค่ะ ใช่
นี่ยังนั่งกันเต็มลานเลยจะเข้าไปอัดในห้องขังยังไงอ่ะแล้วก็ยังต้องดูแลทั้งเรื่องของอาหารทั้งน้ำดื่มแล้วเมื่อกี้มีเด็กด้วยต้องเอานมมาให้เด็กกินด้วยโอ้ก็ต้องอยู่กันตามอัตภาพล่ะ
ใช่ค่ะ2 วัน 300 คนนี่เยอะนะคะ
ครับ
ห้องขังไม่รู้จะรับยังไงเลยไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงค่ะร่วมกับตำรวจภูธรหนองม่วงได้สกัดจับรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิสีดำนะคะทะเบียนกำแพงเพชรได้ที่บริเวณตำบลหนองม่วงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีหลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ารถคันนี้เนี่ยมีพฤติการในการขน แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองแล้วก็เข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดเลยซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งสัญญาณไฟกระพริบรวมถึงใช้สัญญาณเสียงกลัวจะไม่ได้ยินนี่รถคันนี้เจ้าหน้าที่ประกบข้างเลยเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
มีรถด้านหน้าคันหนึ่งนะก็คือขวางไว้เลย
เออ
ไปไม่ได้ใช้สัญญาณเสียงด้วยการพูดผ่านไมโครโฟนนี่แล้วก็ลงไปแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
ดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปบุกจับก็คือเปิดประตูรถออกมาเลย แล้วก็ในนั้นค่ะมีแรงงานสัญชาติเมียนมา
ครับ
9 คน
นั่งกันยังไง9คน
อัดกันเป็นปลากระป๋องเลยอ่ะอยู่ในรถเนี่ยค่ะเป็นตอนที่เจ้าหน้าที่นำตัวลงมานะคะ
โอ้โห นี่ คือเป็นรถกระบะด้วยนะแล้วด้านหลังเนี่ยไม่มีใครนั่งแต่ด้านหน้าปกติที่เรานั่งกันเนี่ยนั่งได้เต็มที่ก็5คนอันนี้ 9คนนะ
ใช่ อันนี้น่าจะสืบทราบทางสายข่าวมาบอกว่ามีรถคันนี้แหละน่าจะแบบต้องสงสัยบรรทุกแรงงานต่างด้าวมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่ดูแล้ว
ครับ อืม
เอ๊ะรถกระบะถ้าเกิดว่าขับมาแบบนี้มันไม่น่าจะดูหนักขนาดนี้นะ
ครับ ก็รถมันไม่มีอะไรบรรทุกมาใช่ไหม
อันนี้มันดูหนักๆนะ
ด้านหน้าดูโหลดผิดปกติ
ใช่ก็เลยนำมาซึ่งการจับกลุ่มนะคะ
ครับ นี่นะแล้วก็เอา9คนที่ว่านี้ส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองม่วงนะฮะคนขับเนี่ยให้การยอมรับว่ามีหญิงไทยนะไม่ทราบชื่อนามสกุลให้รับแรงงานต่างด้าวจากจังหวัดตากมาส่งที่อำเภอหนองม่วงได้ค่าจ้าง 5,000 บาทต่อครั้งครับ
ค่ะ
ตรวจสอบทะเบียนรถมีการนำสติกเกอร์มาปิดอำพรางเอาไว้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหานะฮะนำคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายปลอมและใช้เอกสารทางราชการปลอมนะฮะชาวเมียนมา9คนก็แจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและก็ควบคุมตัวนะส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.หนองม่วงจังหวัดลพบุรีดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ
โอ้โหช่วงนี้แรงงานต่างด้าวข่าวก็คือทะลักเข้ามาในเมืองไทยรายวันเลยเจ้าหน้าที่ก็คอยกวาดล้างกันอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ